ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอบารมีข้อที่สามคือเนกขัมมบารมีมาตามลำดับ ก็มาถึงช่วงหนึ่งต้องการจะกระจายเห็นว่า ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องผูกขาด คือไม่ใช่เรื่องของพระโพธิสัตว์เท่านั้นจึงจะต้องบำเพ็ญบารมี แต่จริงแล้วคนทุกคนที่ใคร่ในธรรมยินดีในธรรม ก็ควรจะบำเพ็ญบารมีด้วยกันเพราะว่าบารมีมันครอบคลุมพฤติกรรมของคนดีทั้งหมดเอาไว้ แล้วก็ทำหน้าที่ป้องกันขจัดความชั่วในระดับต่างๆออกไปจากจิตใจของบุคคลทั้งหลาย บารมีวันก่อนนั้นไม่ใช่คือพรหมจรรย์ในวันก่อนนั้นก็ได้พูดมาถึงเรื่อง ของทาน เรื่องของการช่วยเหลือขวนขวายในกิจการงานต่างๆในต่างที่ชอบที่ควร แต่ก็เรื่องของศีล ศีลนั้นมันก็มีความประณีตขึ้นนะฮะคือหมายความว่า เริ่มไปจากศีล พวกเบญจเวนวิรัตคือศีลทั้งทั้งห้าประการ แต่ว่า ท่านจะมาเน้นที่ตัวศีลศีลอุโบสถขึ้นไป เป็นการรักษาชั่วครั้งชั่วคราว เป็นการควบคุมอาการกายวาจาของตนเองให้ประณีตขึ้น คือบางเรื่องไม่มีปัญหาอะไรกับใครหรอก ต้องการจะฝึกปรือจิตใจของตัวเองให้มีความอดกลั้นมีความอดทนมีความทนทานต่อ อารมณ์ทั้งหลายที่ยั่วยุยั่วยวนมาจากข้างนอกแล้วก็ กระตุ้นเตือนออกไปจากข้างใน ก็กลายเป็นแต่ละข้อนั้นเป็นพรหมจรรย์ ทีนี้ประการต่อไปนั้นก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นเมถุนวิรัติ คืองดเว้นในเรื่องการเพศมีเพศสัมพันธ์ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะอันนี้หมดเลย นะหมายความว่าต้องการความประณีตในด้านจิตใจของตัวเอง มันจะต้องเว้นงดเว้นจากการเมถุนวิรัติ หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์ทุกรูปแบบทุกลักษณะ เราจะเห็นว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการกระตุ้นเร่งเร้าของกิเลส และความรุนแรงของกามราคะความปรารถนาต่างๆมันจะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเรากระจายออกไปก็จะเห็นชัดเจนนะว่าความต้องการในเรื่องทางเพศ ถ้าพอๆกันระหว่างสองคน มันก็ไม่มีปัญหาใด แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งมีความต้องการรุนแรงมันก็กระทบกระเทือนต่ออีกฝ่ายหนึ่งก็เดือดร้อนคือสรุปว่า อาการกิเลสเนี่ยมันร้อนทั้งนั้นนะ เพราะท่านที่มองเห็นโทษ โทษในการเมถุนธรรม เมถุนนั้นแปลว่ากรรมของคนคู่คือเรื่องของคนสองคน แล้วการมีเพศสัมพันธ์นั้นจะระหว่างเพศเดียวกันหรือต่างเพศกันหรือแม้แต่ว่าคนกับสัตว์อะไรต่ออะไรก็ตามโว้ยกระจายไว้เยอะเลยนะ มันเป็นพฤติกรรมที่ ก็นึกๆบางทีเราอ่านอ่านคัมภีร์พระพุทธศาสนาเนี่ยบอกว่าพระโบราณอาจารย์เนี่ยท่านเก่งนะท่านรอบรู้เหลือเกินในเรื่องเหล่านี้ ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันไปตรงกับวิชาการสมัยใหม่หรือพฤติกรรมของคนสมัยใหม่ ที่มีการพูดกันถึงเรื่องอะไรกระทงกระเทยเรื่องคน หลักเพศเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้วทั้งนั้นเลยในคัมภีร์ เพียงแต่ว่าพระเนี่ยไม่ค่อยนิยมออกมาพูดในเรื่องเหล่านั้น ก็เป็นการศึกษารับรู้เอาไว้เพื่อประพฤติปฏิบัติตัวเองให้ถูกต้องเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้เอามาสอนไม่เอามาพูดแสดงข้างนอก เวลานี้ผู้ที่สนใจศึกษาเรียนรู้เนี่ยสามารถที่จะกดปุ่มเรียกหาจากคอมพิวเตอร์ได้แล้ว นะมันก็สร้างเป็นรูป ซี ดี รอม ขึ้นมาในลักษณะต่างๆหลายจุด ที่รู้เวลาเนี้ยก็คือที่ มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็ที่ มหาวิทยาลัย ที่เชียงใหม่นะฮะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วก็สมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาเนี่ยค่ะว่าก็จวนจะเสร็จแล้วเหมือนกัน แล้วมหาวิทยาลัยเองก็กำลังจะทำวันต่อไปความรู้ในเรื่องเหล่านี้เมื่อเราต้องการศึกษาสอบถามเทียบเคียงเราจะเห็นถึงความน่าทึ่งน่าอัศจรรย์ว่า โลกมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรไปมาก เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ปัญหาว่าคนที่ต้องการประพฤติพรหมจรรย์ก็คือสำนึกสำเนียกที่จะงดเว้น ที่จะไม่ล่วงละเมิดที่จะไม่กระทำด้วยตัวของตัวเอง แต่ว่าในชั้นนี้พึงสังเกตว่าท่านต้องระมัดระวัง แม้แต่การนั่งใกล้การอยู่ด้วยกันในที่ลับการจับต้องมือจับมือถือแขนอะไรต่ออะไรแม้จะไม่ห้ามนะฮะ ไม่ห้ามโดยตรงแต่ว่าต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นความตั้งใจของท่านเอง อย่างนึกถึงการปฏิบัติของสองท่านนะฮะเป็นสามีภรรยากัน คือพระมหากัสสปะกับพระภัททากาปิลานี ในสมัยที่ยังครองเรือนกันอยู่เนี่ย ทั้งสองคนไม่มีความต้องการทางเพศเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลูกเศรษฐี ด้วยกันนะฮะลูกเศรษฐีกัสสปะโคตรกับโกริยโคตร รวยมหาศาลทั้งคู่และเป็นลูกโทนของครอบครัวของสกุล เพราะครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ต้องการที่จะรักษาทรัพย์สมบัติมหาศาลของสกุล เรียกมหาสกุลเลยนะฮะสกุลใหญ่มาก เอาไว้เนี่ย ก็ให้ลูกทั้งสองแต่งงานกัน แล้วคนทั้งสองเนี่ยพอรู้ข่าวจะได้แต่งงานและรู้ข่าวถึงความสง่างามของฝ่ายชายความสวยของผู้หญิงเนี่ย แทนที่จะเกิดความรู้สึกในทางเพศเนี่ยมันมีจดหมายส่งต่อกัน ก็บอกได้ข่าวอย่างนั้นอย่างนั้น ก็ขอแสดงความดีใจแต่ว่าท่านทั้งหลายท่านเองนั้นต้องการจะบวช ขอให้เธอเลือกผู้ชายที่เหมาะสมแก่เธอแต่งงานเถิดแต่ผู้หญิงก็เขียนตรงเดียวกัน ก็หาหาให้ให้ผู้ชายเนี่ยเลือกผู้หญิงที่เหมาะที่ควรมาแต่งงานด้วยกันเถิด ไอ้คนถือหนังสือมันเกิดสวนกันบนทางพอดีสอบถามทราบความเอ๊ะแปลก ยังไม่เคยเจอกันเลยมาเขียนจดหมายถึงกันแล้วก็เลย แอบเปิดซองขึ้นมาดูปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องขอแต่งงานแล้วมันเป็นเรื่องขอให้คนอื่นก็แต่งงาน แต่ตนเองจะบวชด้วยกันทั้งสองฝ่าย ตัวนี้ก็ทำตัวเป็นฤาษีแปลงสารนะฮะแสดงความรักความเยื่อใยความสิเนหาต่อกัน ทั้งสองฝ่ายอ่านแล้วก็พูดไม่ออกนะทีนี้ คือสงสารอีกฝ่ายหนึ่ง แต่พอแต่งงานกันแล้วก็มาคุยกัน ต่างคนต่างก็ทวงจดหมายกันก็บอกไม่เคยได้รับจดหมายอย่างนั้น ในสุดก็ตกลงกันว่าตอนนี้พ่อแม่อยู่ก็ต้องรักษาน้ำใจพ่อแม่ก็นอนห้องเดียวกันและนอนเตียงเดียวกัน แต่ว่าทำยังไงเราจะไม่เกี่ยวข้องกันในทางเพศเพราะฉะนั้นทุกคืนที่นอนเนี่ยมีร้อยพวงมาลัยขวางไว้นะวางขวางไว้ระหว่างเตียงของเอ่อกลางเตียงนะฮะของคนทั้งสอง ก็นอนคนละด้าน แล้วก็พวงมาลัยนั้นสองพวงนะฮะ เป็นเครื่องวัดจิตใจของคนทั้งสองฝ่ายด้วย หมายความว่านอกจากจะไม่มีความสัมพันธ์ในทางเพศแล้วเนี่ย ร่างกายจะเบียดกันก็ไม่ได้ เพราะถ้าร่างกายใครเกิดเบียดก็ไปทับกับพวงมาลัย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ตรวจสอบพวงมาลัยของใครช้ำบ้าง แม้แต่ขนาดนอนหลับแล้วนะยังวัดจิตกันอยู่เลยขนาดหนักมากเก่งมาก และในสุดพอพ่อแม่ของบุคคลทั้งสองฝ่ายตายท่านก็ออกบวช ออกบวชอุทิศพระพุทธเจ้า แต่ถ้าไม่รู้ว่าพระเจ้าเกิดขึ้นในโลกได้หรือยังเนี่ยก็บวชอุทิศไป ตอนนั้นภิกษุณียังไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆพระเจ้าก็เสด็จไปต้อนรับพระมหากัสสปะแต่ว่านางภัททากาวิลานีก็ออกบวชแล้วก็ไปบวชในสำนักของปริพาชิกา เป็นปริพาชกนะครับปริพาชกผู้หญิงก็เรียกปริพาชิกา ต่อมาเมื่อเกิดภิกษุณีท่านก็เข้ามาบวชแล้วก็เป็นพระอรหันต์ระดับเอตทัคคะ นั้นก็เห็นว่า พรหมมันเมถุนวิรัตนั่นแหละแต่มันมีความประณีตมาก ควบคุมก็ไปถึงความรู้สึกว่าเมถุนวิรัตจริงแต่มีการวิตกตึกนึก เดี๋ยวนึกถึงเรื่องที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจอยู่หรือไม่ แล้วก็ตรวจสอบด้วยตัวเอง และจิตใจท่านไม่มีอะไรจริงๆอยู่กันได้ตั้งนานนะฮะตอนท่านบวชเนี่ยอายุมากแล้ว ก็รอพระพุทธเจ้าบัติขึ้นมาในโลกเนี่ยแล้วในที่สุดมันก็รอสี่คนคนแก่สี่คนต้องตายไปก่อนด้วยนะไม่งั้นก็ไม่กล้าบวช ตอนนี้ขึ้น อีกข้อหนึ่งนั้นเป็นเรื่องการปฏิบัติของสามี ที่จริงก็หมายถึงภรรยาด้วยนะคือถ้าภรรยาเนี่ยเขาเรียกว่าปฏิวัติ คือมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อสามีของตัวเองพวกนี้เสพเมถุนนะฮะมีมี มีครอบครัวมีบ้านมีเรือน รักษาศีลห้าประการแต่ว่าศีลห้าประการนั้นข้อที่สามมันเป็นเกียรกาเมแต่นั้นเอง คือมีเพศสัมพันธ์ได้แต่มีข้อแม้ว่า ภรรยานั้นจะต้องปฏิวัติคือซื่อสัตย์จริงใจสุจริตใจต่อสามีไม่มีความนอกใจต่อชายอื่นแม้แต่ แม้แต่ความคิดนะ ถึงชั้นหนึ่งเนี่ยมันลึกซึ้งมาก เรื่องความคิดมนุษย์ธรรมดาเนี่ยมันก็ชอบสิ่งสวยงามนะพอเห็นสิ่งสวยงามมันอาจจะนึกไป แต่ว่าท่านจะคุมความคิดไม่นึกเลย ส่วนสามีก็เรียกว่าสทารสันโดษ มีเพศสัมพันธ์มีความต้องการทางเพศแต่ ไม่ข้ามเส้น คือไม่นอกใจภรรยาของตัวเอง สรุปว่าเป็นผัวเดียวเมียเดียว จริงๆนะหมายความว่าแม้แต่ความคิดจะไป นอกใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เกิดขึ้นภายในใจของท่านเหล่านั้น เป็นความประณีตขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็นี่ก็เป็นพรหมจรรย์ที่ประณีตขึ้น แต่จากนั้นก็เป็น ก็เรียกว่าวิริยะวิริยะก็คือแบบสัมมาวายามะนั่นแหละ หมายความว่าโดยสรุปก็คือเพียรละบาปบำเพ็ญบุญแต่ว่าเป็นการปฏิบัติที่มันประณีตมันเป็นพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมองสิ่งที่ไม่ดีไม่งามซึ่งอาจจะเป็นเชื้อเกิด ราคะเกิดโลภะเกิดโทสะเกิดโมหะขึ้นมาในโอกาสต่อไปนะไปเพิ่มเชื้อกิเลสต่อไปก็ป้องกันไว้ ก็แสดงว่าเรื่องยังไม่เกิดคล้ายๆกับมีโรคระบาดเรารู้ว่ามีโรคระบาดก็ฉีดวัคซีนป้องกันไว้เสียก่อนหรือว่าไม่ไปในสถานที่นั้นเพื่อไม่ต้องไปรับเชื้อ ไม่ต้องไปรับเชื้อโรคจากสถานที่นั้นจากบุคคลเหล่านั้น ประการที่สองมันเกิดแล้ว คือความชั่วความ ไม่เหมาะสมต่างๆบาปอกุศลต่างๆมันเกิดแล้วแต่ก็มองเห็นโทษชัดเจน จากที่ตนในสัมผัสก็พยายามเลิกละไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น นั่นก็เป็นความประณีตขึ้นอีกระดับหนึ่งคือขจัดปัดเป่าออกไป โทษมันเกิดแล้วนะฮะก็มีรอยช้ำแล้วมีปัญหาแล้ว แต่ว่าก็ลดละบรรเทาให้จางคลายลงไป มีความพอใจชื่นชมในสิ่งที่ดีงามทั้งหลาย คือธรรมะปฏิบัติในที่จริงมันก็จับจากจุดไหนก็ได้ เช่นสมมติเราเริ่มที่ศรัทธาความเชื่อมั่นที่ยังลงมั่นคงในพระพุทธเจ้า พลังของศรัทธาที่เกิดขึ้นเนี่ย จะทำหน้าที่ขจัดความไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วก็เรื่อยมานะฮะ ไม่เชื่อในพระคุณไม่เชื่อในประวัติต่างๆมันขจัดออกไปได้หมด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดนะ ท่านที่ปฏิบัติทางจิตมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงทางจิตพัฒนาการทางจิตท่านเชื่อทุกอย่างที่ปรากฏในพระคัมภีร์ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือศึกษาปริยัติด้วยความเคารพศึกษาจริงนะฮะมีการเชื่อมโยงเทียบเคียงแตกฉานในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา แล้วก็สอบทานกับอนุฎีกาพวกโยชนาอะไรต่ออะไรได้ พวกนี้จะเชื่อหมด คือคนที่แสดงการไม่เชื่อในจากการสังเกตคือไม่เคยศึกษา ไม่เคยศึกษาไม่เคยเรียนไม่เคยอ่าน อ่านก็อ่าน ขาดขาดง่วงเป็นท่อนเป็นตอนนะ ไม่ได้อ่านในต่อเนื่องเพราะจริงๆในการจะไปแตกฉานในวิชาใดวิชาหนึ่ง นอกจากสายที่ตัวเองแตกฉานมาก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ สมมติว่าเราจะไปศึกษาในเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งซึ่งข้างนอกหรือข้างนอกในชีวิตเราเนี่ย แล้วได้แตกฉานได้ถึงสองเรื่องมันจะยากมาก เพราะอะไรเพราะว่าเวลาชีวิตเรามันไม่พอ เว้นไว้แต่ว่าเราไม่มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องครอบครัวอะไร แล้วก็ทุ่มเทเวลาชีวิตลงไปในงานการงานต่างๆก็ตัดทอนลงไปนะมีคนมาแบ่งเบาภาระจัดการจัดทำให้ แล้วก็มีเวลาทุ่มเทไปศึกษาค้นคว้าสอบทานเทียบเคียงสนทนาแลกเปลี่ยนการวิเคราะห์วิจัยเนี่ยก็ทำได้นะฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าแต่ เราเองต้องมีพื้นฐานมีความปราดเปรื่องเป็นฐานเขาเรียกว่า ค่อนข้างเป็นอัจฉริยะนะ ก็ยังนึกถึงฆราวาสเนี่ย อามายังเสียดายหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแต่ว่าก็คนเรานะมันต้องตาย คือยังนึกว่า ต่อไปเราจะมีหรือคนที่เก่งขนาดนี้ มีความรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลึกซึ้งจับตรงไหนลึกซึ้งหมดเลย เขียนหนังสือแยกสายออกไปเลยนะ แยกสายออกไปเลยจากเรื่องที่ท่านถนัดท่านสนใจเนี่ย แต่มันแสดงเห็นถึงความรอบรู้แตกฉานในเรื่องเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นนักปราชญ์คนหนึ่งที่หาได้ค่อนข้างยาก ก็เรียกว่าเป็นร้อยร้อยปีนะฮะจะเกิดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง ฝีมือไม่ใช่ธรรมดา แล้วก็แสดงเห็นว่ามันแตกฉานหลายๆศาสตร์แต่มันยาก เพราะถ้าคนหนึ่งก็แตกฉานในศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็มาแตกฉานในพุทธศาสตร์ด้วยนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว เพราะคนแตกฉานจริงๆเนี่ยเขาไม่เคยคัดค้าน ก็จะให้ความเคารพ นะลึกซึ้งจนเรียกว่าให้ความเคารพทุกตัวอักษรที่ปรากฏในพระคัมภีร์ได้ทำไป ก็เรียกว่ามีความเคารพหนักแน่นในพระศาสดามีความเคารพหนักแน่นในพระธรรมมีความเคารพหนักแน่นในพระสงฆ์มีความเคารพหนักแน่นในไตรสิกขา มีความเคารพหนักแน่นในความไม่ประมาทในการต้อนรับปฏิสันถารอะไรแต่มันหนักแน่นไปหมดเลย นั่นก็คือการปฏิบัติที่มันลึกซึ้งลงไปโดยลำดับ คือการการเจริญกุศลก็ ข้อเนี้ยท่านแสดงว่าเป็นกุศลก็พยายามเพิ่มพูนเจริญได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็กุศลคือความดีที่เราศึกษาประพฤติปฏิบัติสัมผัสผลมาแล้วระดับใดระดับหนึ่ง มันก็จะเห็นความสงบประณีตจากสิ่งเหล่านั้นด้วยใจของตัวเองแล้วก็ต่อจากนั้นก็ ก็พยายามเจริญมากยิ่งขึ้น พวกนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าสัมมาวายามะเนี่ยลองสังเกตว่า มันเป็นโครงสร้างทั้งปวงของการบริหารทุกระดับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แม้แต่โลกเป็นองค์กรโลกที่เราจะต้องรับผิดชอบในการบริหารนั้น มันก็อยู่ในโครงสร้างตรงนี้ ก็คือมีการป้องกัน มีการขจัด มีการบำรุง มีการรักษาซึ่งหมายความว่ามันมีปัญญาเข้ากำกับหมดทุกจุด เพราะการป้องกันมันต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและป้องกันอย่างไร ตัวนี้เป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะเป็นเรื่องของ ปัญญาที่จะสอดส่องมองทะลุไป แล้วก็เห็นประจักษ์แจ้งแก่ใจของตัวเองว่ามันเป็นโทษแล้วก็เปลี่ยนพยายามลดละ เปลี่ยนพยายามป้องกันนะเปลี่ยนพยายามป้องกันไม่เกิดภัยไม่เกิดอันตรายขึ้น ก็นั่นคือหลักการในการป้องกัน ปัญหาในบ้านในเมืองเรา เราจะเห็นว่าการป้องกันที่มีประสิทธิภาพนั้นการข่าวเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพ ทุกเรื่องเนี่ยต้องป้องกันได้ แต่หมายความข่าวต้องดีข่าวผิดนิดเดียวยุ่งแต่นั้นเอง อาตมายังถือว่ากรณีที่นักศึกษาพม่ากับพวกกอตมี่นะฮะที่มายึดสถานทูตกับสถานอะไรโรงพยาบาลที่ราชบุรีเนี่ยต้องถือเป็นบทเรียน ใครจะอ้างยังไงก็ช่างเถอะแต่ว่าการข่าวบกพร่องแล้ว ถ้าเราบอกว่าการไม่ข่าวไม่บกพร่องแล้วทำไมคุณไม่รู้ล่ะคือไม่ต้องเถียงแล้วเรื่องอย่างนี้มันมันเป็นการยืนยันอยู่ในตัวแต่ควรใช้เป็นบทเรียนไม่ควรใช้เป็นการซ้ำเติมใครแต่มันก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าทุกเรื่อง แม้แต่โรคระบาดอะไรต่อะไรต่างๆฝนจะตกน้ำจะท่วมจะเกิดพายุจะเกิดอะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าการข่าวไม่ดี การข่าวเนี่ยมันภาษาทางทหารเขาเรียกว่าการข่าว แต่ถ้าเรื่องอื่นก็อาจจะเรียกว่ารายงานรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานจากนั้นจากนี้จากโน้น ข่าวกรองจากนั้นจากนี้จากโน้นอาจจะไม่เรียกว่าการข่าวก็ได้แต่สรุปรวมเนี่ยเรียกว่าการข่าว คือหมายความว่าเรื่องของข่าวความเป็นมาของสิ่งที่เป็น คุณก็ตามเป็นโทษก็ตามที่ยังไม่เกิดเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วเรารีบเร่งลงมือตามข้อที่สามก็ได้เกิดขึ้นแล้วเราป้องกันตามข้อที่หนึ่งก็ได้นะฮะก็แล้วแต่อะไรเพราะว่าข่าวไม่รู้ข่าวเรื่องอะไร นะเช่นสมมติว่าข่าว เกี่ยวกับตลาดหุ้นหุ้นตรงนั้นกำลังขึ้นเนี่ยเนี่ยมันก็แสดงว่าบวกเราก็รีบลงมือ ปฏิบัติไปตามเหมาะตามควรก็ตามโครงสร้างข้อที่สาม แต่ทีนี้ข่าวบางอย่างเนี่ยมันต้องป้องกันแต่ว่ามันป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกถ้าเป็นเรื่องธรรมชาติ ป้องกันในลดความรุนแรงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นว่าข่าวของพายุข่าวของน้ำท่วมข่าวของ วาตภัยข่าวของอันตรายทั้งหลายในข่าวโรคระบาดเนี่ยป้องกันเท่าที่ป้องกันได้ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนี่ค่อนข้างชัดเจนนะแยกแยะได้อย่างชัดเจน แต่นี้ก็ต้องต้องดูตัวเองออกเหมือนกันคือบางครั้งบางคราวเนี่ยคนเรามันมีความโลภ มันรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้เนี่ย ไม่ควรจะถูกทำลายเสีย คิดสั้นๆคิดแคบๆคิดเฉพาะตัวเอง ว่าตัวเองเป็นศูนย์เป็นฐานในการตัดสินเลือกเฟ้นประพฤติปฏิบัติ ตรงนี้ก็ข้างมีปัญหาเหมือนกัน ถึงหมายความทั้งๆที่มันเป็นอันตรายนะชัดเจน แต่ไม่ยอมจำกัดขจัดออกไปกำจัดออกไปมันก็เหมือนกับปัญหาเรื่องคอร์รัปชันการซื้อสิทธิ์การขายเสียงต่างๆเนี่ยอย่างการเลือกตั้งสวเมื่อวันที่สี่นี่ข่าวไม่ดีเยอะนะครับ ข่าวที่คนไม่กล้าพูดก็เยอะ ข่าวในท้องถิ่นที่บอกแล้วก็คนที่รับมาเองนะบางครั้งบางบ้านเนี่ยก็อยู่กันหลายคนมาให้วางให้ สามพัน สี่พัน เพื่อจะให้ช่วยเลือกตัวเอง ไม่รู้รวยมาจากไหนเหมือนกันนะนะ แต่ก็สิ่งที่น่าเกลียดก็คือว่า คนเหล่านี้ได้สถานะจากสังคม แล้วก็พยายามปกป้องรักษาสถานภาพของตัวเองเอาไว้ ใช้อำนาจอิทธิพลสารพัดที่จะเล่น หมายความมาโดยเนื้อหาที่จริงมันเป็นโทษนะแต่มันเป็นคุณกับคนกลุ่มหนึ่ง นะผู้ที่ยินดีในบาปเนี่ยเขารู้สึกเขาเป็นคุณเขาได้ใหญ่ได้โต ได้จากคนบ้านคนสามัญธรรมดาแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งมากลายเป็นสวอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็มีความชื่นชมยินดีกับการเป็นตรงนั้น เราชัดเจนนะฮะในแง่องค์รวมว่าเป็นอันตรายต่อระบบการบริหารราชการแผ่นดิน แต่พอดีปัจเจกชนบางกลุ่มเนี่ยมันก็ได้หากินอยู่กับเรื่องเหล่านี้ ก็พยายามที่จะต่อสู้ขัดขวางเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องขจัดเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ ถ้ายิ่งกระจายตัวปัญหาไปมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งขจัดได้ยากเพราะว่ามันมีกลุ่มผลประโยชน์ที่รู้สึกตัวเองได้อยู่ เป็นกลุ่มเล็กๆเลยฮะแต่มันมีอำนาจอิทธิพลเหลือเกิน คอยขัดขวางริดรอนคอยตัดรอน แล้วในที่สุดก็ทำไม่ได้เพราะงั้นแนวตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เริ่มที่ตัวเรา นะพรหมจรรย์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เรามันไม่ใช่เราเราไปทำกับคนอื่นทำคนอื่นมันก็ทำไม่ได้ทำยาก มันก็แก้ไขปัญหาของตัวเราเองเป็นรูปของธรรมจริยาเป็นรูปของพรหมจรรย์เป็นเรื่องของกรรม หมายความว่าเป็นกระบวนการของกรรมที่เรามองเห็นอะไรเป็นคุณเป็นโทษแล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตามกระบวนการของกรรม หมายความว่าป้องกันในเรื่องที่ควรควรป้องกันลดละในเรื่องที่ควรลดละ ก็เพิ่มพูนในเรื่องที่ควรเพิ่มพูนรักษาในเรื่องที่ควรรักษาซึ่ง เป็นการปฏิบัติเหมาะสมสอดคล้องแก่กรณีของแต่ละเรื่อง ที่บังเกิดขึ้นนี้ก็คือพรหมจรรย์มันต้องมีสติสัมปชัญญะตรงนี้เป็นความเพียรอยู่นะฮะ แล้วความความเพียรสติสัมปชัญญะนี่ทุกเรื่องเขาจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกันในการปฏิบัติทั้งหลายจะหนุนช่วยกัน แม้เราใช้ธรรมะข้ออื่นใช้สติสัมปชัญญะใครท่านใช้ขันติอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็ต้องมีความเพียรมันต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นตัวอุปการะคือค่าสนับสนุน ไม่งั้นในทิศทางในการฝึกปรือในการประพฤติปฏิบัติ จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายมันก็แกว่งสับสนขึ้นมาแล้วอาจจะนอกลู่นอกทางไปได้ โครงสร้างตรงนี้ก็คือการป้องกันการบำบัดการบำรุงการรักษาซึ่งนำไปใช้ในกรณี ทั่วไปนั่นเอง ต้องฟังแต่ไร ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี